กะลีบ้านกะลีเมือง นี่กะลีโอ้โหกะลีปล่อยพิษ ไม่ใช่พิษแต่ว่าเป็นเวทมนต์ของเขา อาเลนลุยไปก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไปช่วย ผีเสื้อผีเสื้อเดี๋ยวจะโดนผีเสื้อเดี๋ยวจะโดนโอ้โหบัตเข้าแล้ว โอ้โหยิงเลเซอร์โดนไหม โอ้ไม่โดนใครเลย ผมกลับเลนก่อน อ่าเลนไม่มาเฝ้าเลนเหรอ อาเลนไม่ปางนี่แล้วเหรอ งั้นฝากเลนกลางด้วยนะ เลนนี้สองคนนะครับแต่ผมไม่กลัว นี่ผีเสื้อโดนจรวดโดนยิงเลเซอร์ โอ้ยไงล่ะ ผีเสื้อกลับไปเลย โมก็ตายมาช่วยไงล่ะ กระต่ายเข้าเลยเพื่อนกระต่ายพุ่งหอกกระต่ายพุ่งหอกโอ้โหฆ่าได้ สุดยอด เฮ้ยเลนกลางก็ไม่มีใครเฝ้าว่ะ อาเลนคุณอยู่ๆคุณก็ไปล่างอาทิตย์นู้นมีช้อนด้วยเหรอ อืม ให้ตังเกินนะครับเลยทอน เฮ้ยใครอยู่ในพุ่มไม้วะ นี่ผมเกือบโดนเด้ง นี่พวกคุณจะเอาจรวดเหรอเอาจรวดไปผมไม่โดนใครเลยวะ นี่ยิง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  โอ้โหเทลโดนไปโดนเวทมนต์ของกาลี เป็นไงเทลเจอเวทมนต์เขาให้ กาลีบ้านกาลีเมือง ผีเสื้อจะเอาอีกผีเสื้อ ผีเสื้อจะเอาอีกผีเสื้อจะเอาอีก อืมไงล่ะ ผีเสื้อไม่เข็ดผีเสื้อโหโอ้โหเนี่ย ผมฆ่าผีเสื้อได้ เลี้ยวม้าอยู่ในหญ้านี้ป่ะ อ๋อเรียยะฆ่านกกาเฮ้ยผมมานาไม่มีอ่ะผมบอกเพื่อนก่อน สกินไม่พร้อมถอยก่อน โอ้โหเขากำลังบวกอยู่เลยรู้สึกจะถอย มันมานาหมดไงไม่ใช่อะไร ถอนมาอีก อืมได้ไหมโอ้โหกระต่ายฆ่าเทลได้สุดยอด เลี้ยวม้าเลี้ยวม้าเลี้ยวม้าโดนเวทมนต์เลี้ยวม้าตายละ สวยเฮ้ยถอยมาว่ะโอ้ผีเสื้อมาอีก เฮ้ยมานาผมไม่มีเลย sorry sorry โอ้โหไอคนนั้นทำเขื่อนอ๋อไอคนนั้นในทีมเรานี่ว่ะ เอต้านะครับ <laughs> ไม่เจอกันเลยเอต้านี่ก็อยู่ทีมโน้นโหสกอร์ห้าต่อห้าครับสูสีครับสูสี เอต้าเข้าแล้วสวย ถอนเป็นไหมโอ้โหผมยิงเบี้ยว โอ้ผมยิงเบี้ยว ยิงไม่โดน <laughs> บ้า มาช่วยกระต่ายก่อนช่วยกระต่ายก่อนหัวป้อมแตกแล้ว เออบัตรดันหลังเลย โดนเวทมนต์แล้ว ต้องตายสักคนนึงอ่ะ โหเทลยิงว่ะ โอ้โหบัตรค่าสองเลยสุดยอด ถอนมาถอน อืม ฟึบ เลิกยังเลิกยัง ถอยมาเพื่อนกำลังมา ซ่าซ่าพวกคุณ นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโดนเข้าไปเดี๋ยวมาโดนเข้าไปตายไหมเดี๋ยวมาโดนก็ตายโอ้ยทาร่าทาร่าเออทาร่า โอ้โหทาร่าหนีไปแล้ว ไอ้ทอนทอนเอาเหรอทอนโดนสตันทอนมึน โอ้ยเลือดก็หมดทอน ทอนเจอหอกกระต่ายเข้าไป หัวมึนเลย ดักหลังไว้ ชึบเทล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  โอ้โหเอต้าฆ่าเทลได้ ผีเสื้อเอาผีเสื้อรอดอ๋อผีเสื้อผมจัดการเอง โอ้ผมไม่มีอีโมจิอ่ะ ผมมีแต่ป้ายอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไว้ผมไปเปิดกล่องก่อนถึงจะได้อีโมจิ ผมมาแล้วผมมาแล้ว เรียวมะซ่าว่ะ เรียวมะเดี๋ยวโดนแน่โอ้โหหลบหอกกระต่ายได้เรียวมะมา โดนเวทมนต์เข้าไป โดนแล้วล่ะอย่างเงี้ยโดนแล้วล่ะพวกคุณโดนแล้วล่ะแบบนี้โดนแล้วล่ะแบบนี้ นี่ไง อะไรระวังเพื่อน โอ้ย โอ้สกินไม่กูดาว นี่ไงโดนเขื่อนกั้นโอ้โห สวยงาม ทีมนู้นมีแวนไหมเนี่ย อ๋อมีเทลกระทอน บัตบอกรวมกลุ่มอ่าได้รวมอยู่เนี่ย มันมันไหนมันหายไปไหนแล้ว มันไม่กล้ามามันรู้พวกเราซุ่มอยู่ โอ้นี่เราเรียกมังกรเด็กออกมาแล้ว เด็กมังกร บุกกันแล้วผมทันไหม ผมทันไหมผมเข้าตรงไหนเนี่ย โอ้หารูเข้าไม่ได้ เพื่อนไปหมดแล้วเพื่อนไปหมดแล้วโอ้เกือบไม่ทัน เอาใครจะเอาใครจะเอาตรงนี้ใครจะเอาจรวดยิงจรวด นี่บัตรเข้าแล้ว ทอนไม่กล้ามานี่เจอเวทมนต์เดี๋ยวมาซุ่มอยู่ในหญ้า เดี๋ยวมาไปไหนเพื่อน เดี๋ยวมาไปไหนเพื่อนเดี๋ยวมาโดนเวทมนต์โอ้โห บัตรคอสเลยเรือมาฟื้นไม่ใช่เรือมาทาร่ายังไม่ตาย โอ้โหทีมมันตายหมด จบเลยม้วนเดียวจบเลย ยิงจรวด ถอนยังไม่ยอมอ่ะ กระต่ายยิง โอ้ผมจะโดนฆ่าไหม โอ้ผมจะโดนฆ่าตอนจบไหม ผมจะโดนฆ่าโอ้ผมตาย อ่ามาเริ่มกันใหม่ คอยดู Dark Slayer ไว้ด้วยทุกคน อ๋อเทลเทลเทลโอ้เทลยิงเทลยิงโอ้โหเทลยิง นี่ สายสี่ เลี้ยวม้าอยู่คนเดียวเนี่ยตีป้อมก็ได้แล้ว ชิบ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  ชิบ โอ้ยังไม่จบนะครับ ทำไมเรายังไม่จบ เดี๋ยวโดนเขาสวนนะพวกคุณ ได้ไหมตรงนี้ไข่มังกร เฮ้ยขอไข่มังกรด้วย ผมได้ไหมไข่มังกรอ๋อคนนั้นได้ไปเอต้า โอ้โหโดนเขื่อนกั้น ถอนถอนหลบถอนหลบ อืมทาร่ามา โอ้โหทีมเราสุดยอด เดือดมาก หายข้าง โอ้ยิงแบบจากข้างครับยิงแบบด้านข้าง นี่ ยิงทอน โอ้ย
You know I'm gonna get